เวันนี้หลวงพ่ออุตสาหให้ผัวประกาศปิดวัดผล่ไปศึกษาธรรมะน่ะดีแล้วนะพวกเราง่ายกว่ายุคหลวงพ่อเยอะหลวงพ่อเมื่อก่อนจะไปศึกษาธรรมะกับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ง่ายเลยเป็นข้าราชการ เราต้องเก็บวันลาไว้หมดเลยแต่ทุดเดือนนะไปกลับหลวงพ่อพุทธที่โคราชอันนี้ไปกลับได้มีครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่อยู่ไกลไปก็ไม่ได้ง่ายๆนะไปบางทีก็เจอท่านบางทีท่านอาพาธก็ไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้ สบายบางครั้งนะไปไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรกินกัไม่ได้กินบางทีเข้าไปกราบอุบาจารย์ถ้าเข้าถึงตัวท่านนะก็ไม่ค่อยมีปัญหามากเข้าไปกราบหลวงปู่เทศนี่ ท่านเห็นหลวงพ่อนะท่านก็จะให้ไปพักในเขตพระให้กุฏิอยู่ในเขตสงฆ์เราก็จะไปภาวนายอยู่ข้างในแต่มีคราวหนึ่งพระอุปถักต์ท่านไม่ว่างบอกให้หลวงพ่อไปขอกุญแจกุติจากพระเวรน,นั่นก็พระเวรจริงๆบอกเป็นโยมไม่ให้เข้า <c oughs> โม่ <c oughs> เราไปบอกหลวงปู่แล้วเอาเรื่องตายเลยนะ ขัดคำสั่งครูบาจารย์ก่อนจะไปพักนะก่อนพิกหลวงปู่จะให้ไปอยู่ในโซนพระมนะ็อยู่โซนโยมก่อนไปที่แรกนะท่านยังไม่คุ้นไม่รู้จักอุติที่โยมอยู่นะมัเป็นห้องรวมพวกรถทัวกินเหล้าเมาแอมาเนะี่ย เต็มเลยอเออะเมามาวัดไม่ได้มาศึกษาธรรมะนะหาที่กินที่นอนเกินฟรีนอนฟรีประหยัดแมัยก่อนเขามีเ,าเรียกพวกอรหันต์ทั่วเขาจะไปทั่วเก้าวัดเหมือนตอนนี้ไปไหว้พระเก้าวัดนะ่แะแต่นั้นจะไปอยู่ ตามวัดต่างๆนะสเวนเที่ยวไปเรื่อยๆไม่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เสียแต่ค่าน้ำมันเนี่ยพอเราจะต้องไปอยู่กับอย่างนี้นะไม่ไหววันเราไม่ได้ภาวนาของเราหลวงพ่อไปอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ป่าไปภาวนานะทีแรกก็ไม่มีอะไรไม่มี อุปกรณ์อะไรอ่ะไปอยู่เฉยๆนั่งสมาธิไปเดินจงกรมตอนหลังรู้แก่ว่าเอาปลดเอาเต้นไปพอฝนมืงที่มีค่าวแล้ฝนมันตกหนักอยู่ในเต็นท์ก็อยู่ไม่ได้นะน้ำมันท่วมไปหมดเลยอะืะมันปนะ่าละ ก็ออกไปอยู่ใต้ทุนกุฏิมีกุฏิล้างๆอยู่อยู่ใต้ทุนกุฏิเนี่ยภาวนาไม่ใช่ง่ายนะที่ก็ไม่มีอะไรกินตอนหลังพอไปหลายๆที่คนเล้วรู้จักก็สบายหน่อยไม่ลำบาก เพวกเราสบายกว่าหลวงพ่อเยอะเลยกานั่งรถทัวร์ไปทั้งคืนไปบางทีไปทางสุรินทร์แล้วนั่งรถไปกัางคืนนะที่เช้าที่สุรินทร์เรากกลับภาวนามีครูบาอาจารย์โอหนึ่งท่านสนา่าท่านชอบเล่น เล่นพลังจิตเจอหลวงพ่อนะดีใจมากเลยชวนมานั่งหลวงพ่อว่านั่งพิงสเสาท่านท่านก็นั่งบนอาสนะแต่มันไม่มีข้างหลังนะลงโลงไม่มีที่พิงอะ่ะพอเรานั่งปุ๊บเค้่งใส่เราเลยพุ่งเหมือนเหมือนชกเราอะ่ะชกมาเราก็หลบ หลบด้วยจิตนะหลบไปห,หลบมาเอ้ยตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงไม่เลิกสนุกอะไรอยงท่านนักหนาแล้วก็ชักหูนะเอาว่ามารอบนี้นะจะกระแทกกลับเลยแบบประทะกำลังภายในไปดูหนังไหมหนังกำลังภายในประทะเอาว่าสักทีละเล่นไม่เลิก เราได้เปรียบว่าเรามีเสาไว้พิงท่านนั่งลอยๆอย,อยู่ถ้าประทะกันนะเราก็ชนเสาท่านก็หลงข้างล่างเราก็แทกมานะจะ,จะชนแล้วนะไม่เอาไปแกล้งละหลบอีกท่านก็เลิกตาเนี้ท่านรู้ว่าเราชักจะโมโหแนละ้ว ท่านก็บอกว่าสนุกจังเลยวันนี้ยังจะได้ชกมวยชิงแชมป์้สนุกอะไรเราจะมาปอน,นาเนี่ยมันจะมีประสบการณ์รหลาดตลาดเนี่ยนะทีเจอคนแปลกๆปล,ลนะมีคนไปถามหลวงพ่อกิมว่าถ้าวันนั้นปะทะกันะจะเกิดอะไรขึ้น ท่านบอกว่าพอการท้าทังเสร็จนั้นทางงท้าทังโยมจะลุกขึ้นชกกัน <c oughs> ที่จริงธรรมะนะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรหรอกเราเที่ยวสแสวงหาผิดที่แล้วเราก็ไม่รู้วิธีที่จะศึกษารธรรมะอยู่ที่กายที่ใจของเรานี่เองไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ อยู่ในกายอยู่ในใจของเราเนี่ยแหละม่ไม่ต้องไปหาที่อื่นหาธรรมะนะเรียนลงในกายเรียนลงในใจวิธีการ่ยสอนทุกวันอยู่แล้วเมืองต้นจะต้องรู้สึกตัวได้คนในโลกมันไม่เคยรู้สึกตัวมันมีแต่คนหลงเมื่อมันไม่รู้สึกตัวแล้วมันจะมาเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้กายรู้ใจได้อย่างไรคือเหตุผลธรรมดาที่สุดเลย เพราะฉะนั้นจุดแรกต้องหัดรู้สึกตัวให้ได้เราจะรู้สึกตัวได้นะถ้าเรารู้จักว่าลืมตัวเองหรือหลงไปเป็นยังไงถ้าเรารู้จักคำว่าหลงรู้จักสภาวะของความหลงแนละ้วความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้นอัตโนมัติจงใจรู้สึกตัวไม่ได้นะ แค่จงใจจะรู้สึกตัวจิตก็มีโลภะเรียบร้อยและวเมื่อจิตมีโลภะสติจะไม่เกิดนะงั้นเราอย่าไปอยากรู้สึกตัวแต่เราให้รู้ทันด้านมืดนะด้านมืดก็คือความหลงด้านรู้สึกตัวก็คือความสวา่างนะจิตเราจิตของคนทั่วไปนะมันมืดถึงเป็นปุถุชนกิเลสนาะ ปัญญาน้อยเลยมาฝึกจิตของเรารดู่ด้านที่สวา่างรู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็ได้พัฒน,นาสติปัญญาวิธีที่เราจะรู้จักความหลงเมื่องตอนทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่เราถนัดจำให้ดีนะนี่คีย์เวิร์ดทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่เราถนัด แล้วก็คอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองเนี่ยตัวนี้เป็นสาคัญนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดไม่ได้มุ่งไปที่สงบนะทำกรรมฐานที่เราถนัดแล้วพอจิตเราหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานส่วนใหญ่หนีไปคิดให้เรารู้ทันว่าจิตไหลไปคิดแล้วตรงที่จิตไหลไปคิดนะ ไรียกว่าจิตมีโมหะชนิดอุทัจจะนะเป็นกิเลสชนิดฟุ้งซ่านแล้วทันทีที่เรารู้ว่าจิตหลงไปคิดขณะน,นั้นเราเกิดสติขึ้นแล้วนะสติเป็นตัวรู้ทันนะถ้าใจเราหนีไปคิดรู้ทันว่าใจหนีไปคิดจิตที่หนีไปคิดก็ดับจิตที่รู้ที่ตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้นแทนนะเนี่ย จิตมันตั้งมั่นแนละ้วมันจะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ได้เราทำกรรมฐานที่เราถนัดไปทำไปทำมาเมื่อกี้แหมอยากเห็นกรรมฐานชัดๆอยากไม่ให้เผลออยากไม่ให้หลงจิตก็ถล่าลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานอย่างดูท้องทองท้องยุบนะดูไปดูมานะจิตไหลลงไปอยู่ที่ท้องแล้วไม่เห็น ถ้าจิตไหลไปที่ท้องเรารู้ทันนะจิตที่ไหลไปจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดจะรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาจิตใจอยู่กับตัวเองเวลารู้ลมหายใจนะหรือ่อเราใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ไม่ต้องไปดูทานอาหารเนี่ยถ้าจะหิวเปนแถบเลยเนี่ยรู้สึก ก็น่าสงสารเลยผิว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งเนี่อย่างหลวงพ่อใช้ลมหายใจนะหายใจเข้าพูดหายใจออกโูตอนเด็กๆเขาไปทำเพื่อให้สงบเพราะว่าใครๆค,คิดถึงสมาธิก็จะทำให้สงบต่อมาหลวงพ่อฝลักนิดนึงนะถ้าจิตเราไหลพอเราสงบเนี่ยมันจะเกิดเป็นดวง นิมิตขึ้นเป็นแสงสว่างเป็นดวงสว่างนะแล้วจิตเราไหลไปในดวงสว่างนะเราจะรู้จะเห็นอะไรนะเยอะแยะนะผีสางเทวดาอะไรเนะี่ยนี่หลวงพ่อเป็นคนกลัวผีงั้นพอจิตมันจะไหลเข้าไปในแสงนะรู้ทันเลยว่าจิตกาลังจะไหลเข้าไปจิตที่ไหลดับนะจิตที่ตั้งมั่นเกิดเห็นไหมไอ้แสงสว่างนะะ มันกลายเป็นอารมณ์กรรมฐานจิตจะไปจับที่แสงก็รู้ทันพอจิตไหลไปที่แสงเรารู้ทันนะจิตก็กลับมาตั้งมั่นบางทียังไม่ทันเกิดแสงหายใจอยู่นะจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจมีสติรู้ทันว่าจิตไหลไปที่ลมหายใจจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะฝึกให้จิตตั้งมั่นได้นะต้องทำกรรมฐานที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ แต่ไม่ได้ทําเพื่อสงบทําเพื่อฝึกสติทำกรรมาฐานไปมาจิตมันทิ้งอารมณ์กรรมาฐานคือมันหนีไปคิดรู้ทันทำกรรมาฐานไปจิตมันถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมาฐานรู้ทันเนี่ยรู้ทันจิตนะไม่ได้มุ่งที่สงบการที่จิตเคลื่อนไปทางนั้นทางนี้เรารู้ทันนะ นั่นะคือการฝึกสติแล้วท,ทันทีที่สติเกิดสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมออย่างเรารู้ทันฮะจิตเราไหาไปคิดเนะี่ยเรารู้ว่าจิตไหลไปคิดปุ๊บจิตที่ไหลไปคิดดับตรงที่ตัวรู้ว่าจิตไหลไปคิดนะั้นคือตัวสติพอจิตไหลไปคิดดับปุ๊บติดรู้ก็เกิดทันทีเลยจิตตั้งมั่น ส่งสัมมาสมาธิขึ้นมาจิตที่ตั้งมั่นก็คือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิขึ้นมาทำไมต้องมีคำว่าสัมมาเพราะว่าสมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิก็มีสัมมาสมาธิคือสมาธิที่ประกอบด้วยสติมิจฉาสมาธิไม่ได้ประกอบด้วยสตินะงั้นส่วนใหญ่ที่หลวงพ่อภาวนาแล้ว ครูบาอาจารย์บอกหลวงพ่อไปได้ด้วยตัวเองละหลวงพ่อไปดูคนปฏิบัติเกือบร้อยละร้อยทำมิจฉาสมาธินะนั่งเพ่งบางคนก็เคร่งเครียดบางคนก็สติอ่อนเคลิ้มไปเคลิ้มมานะพอจะหักนะคลิกไปเลิกมาสมาธิอย่างนี้ไม่ได้เรื่องหรอกยิ่งฝึกนะโมหายิ่งเยอะแล้วกิเลสจ,จะยิ่งแรง พรโมหะเป็นตัวพ่อตัวแม่ของกิเลสจะมีราคะไ,ได้ก็ต้องมีโมหะจะมีโทสะได้ก็ต้องมีโมหะงั้นอย่าไปเริ่มต้นที่มุ่งไปทําจิตให้สงบนะอย่าไปบังคับจิตจิตเป็นอนัตตาไม่มีใครบังคับได้จริงหรอกอาศัยทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึง่งไม่มุ่งไปที่สงบแต่ ทำกรรมฐานไปนะเพื่อคอยรู้เท่าทานจิตตัวเองมันจะมีสองลักษณะเท่านั้นมีสองอย่างเท่านั้นเวลาเราทำกรรมฐานะอันหนึ่งจิตทิ้งอารมณ์กรรมฐานหนีไปคิดส่วนใหญ่นี้ไปคิดนะทีหนี้ไปดูก็ได้หนีไปฟังก็ได้อย่างถ้าเราถ้าเราหลับตายเงี้ยมันหนีได้สองทางนะคือหนีไปฟัง เวลาได้ยินเสียงแลกๆนะจิ้งจกร้องอนะไรเงี้ยจิตก็ไหลไปแล้วหรือว่าไหลไปในความคิดเนี่ยหรือถ้าร่างกายมันเจ็บขึ้นมามันก็ไหลไปที่ร่างกายเนะี่ยไม่มีอยู่แค่นี้แหละเวลาฝึกในรูปแบบนะแล้วเวลาที่จิตไหลไปแล้วเรารู้ทันนะเรียกเราเกิดสติหนึ่งครั้งละทันทีที่เกิดสติสามารถสมาธิตามมาทันทีในอริยมรรค มีองค์แปดใช่ไหมถึงบอกว่ามีสัมมาสติมีส,มสัมสมาสมาธิพรนะพุทธเจ้าไม่ได้สอนมั่วๆถ้าสอนมาจากสภาวะที่แท้จริงถ้าเราไม่มีสติเราจะไม่มีสัมมาสมาธินะแล้วสติที่จะทำให้เกิดสมาสมาธินะจะต้องเป็นสติปัฏฐานหรือสติที่รู้กายรู้ใจตัวเองมีสติในการทำงานอย่างเนี้ย จิตจะไหลไปที่งานแต่ไม่ได้สมาสมาธิจิตจะไม่ตั้งมั่นจิตจะไหลไปอยู่กับงานนีะ mm hmm. สติที่ถูกต้องนะเรียกว่าสัมมา,ส,มาสติคือสติสตปัฏฐานหรือสติที่รู้กายรู้ใจตัวเองอย่างการที่เราทํากรรมฐานนั้นหนึ่งแล้วใจเราหนีเนะนี่เราทําสติปัฏฐานอยู่นะแตหนีแล้วเราเร,าร,ารู้ใจหนีแล้วเราเร,ารู้สติเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ หนีปุ๊บปุบปั๊บหนีปุ๊บปุ๊บปับ๊บเนี่ยสติจะแข็งแรงมากเลยนะแล้วทุกคราวที่สติเกิดสมาธิสัมมาสมาธิมันก็เกิดนี่พอสติเกิดทีทีทีทนะสมาสมาธิก็มีกําลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งมันสามารถสมาธิมันสามารถทรงตัวอยู่ได้ในโลกข้างนอกนี่เองนะจิตมันทรงตัวอยู่ได้ไม่ไหลไป มืจิตมันทรงตัวอยู่ได้นะีต่อไปสติระลึกรู้ลงไปที่ร่างกายด้วยจิตที่ตั้งมั่นมันจะเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเรานี่พอเห็นอันนี้ทีแรกนะบางคนตกใจกลัวเนี่ยจิตไม่เป็นกลางแนละ้วทนไม่ได้ว่าตัวเราไม่มีร่างกายไม่ใช่ตัวเราอเงี้ยจิตมันทนไม่ได้มันจะเกิดความยินร้ายให้มาไม่ชอบนะตัวเนี้ยไม่เป็นกลาง ถ้าจิตมันเวลาภาวนาแล้วมันเกิดชอบเกิดไม่ชอบนะให้รู้ทันพอเห็นสภาวะแล้วมีความชอบไม่ชอบเกิดขึ้นให้รู้ทันที่ชอบไม่ชอบนี่ถ้าไม่ชอบเนี่ยเป็นอารมณ์ปัจจุบันนะอารมณ์เก่าอารมณ์กรรมฐานนะเป็นอดีตไปแล้วปฏิกิริยาที่เกิดเป็นชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นอารมณ์ปัจจุบันเรารู้ตัวปัจจุบันไม่ได้ไปรู้อดีต เ <c oughs> งั้นทำกรรมฐานนะพอสติมารรึึกลงไปท,ที่กายด้วยจิตที่ตั้งมั่นมันจะเริ่มเห็นความเป็นไตรลักษณ์วิพอเห็นอย่างนี้ตกใจคนไม่ได้คนไม่ได้แล้วว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเนี่ยทนไม่ได้ก็ไม่อยากภาวนา ตัวนี้ให้เรารู้ทันความไม่เป็นกลางความไม่ชอบในสิ่งที่ไปรู้ไปเห็นนั้นงั้นคีย์เวิร์ดในการภาวนาที่หลวงพอ่อสอนนะสำหรับการทำวิปัสสนาให้เรามีสติรู้กายรู้ใจไม่ใช่สติรู้อย่างอื่นนะรู้ยังไงรู้ตามความเป็นจริงไม่เข้าไปดัดแปลงไม่เข้าไปแทรกแสงอย่างใจเราโกรธเนี้ย รู้ว่าโปรดไม่ต้องแทรกแซงให้หายโกรธมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอางนั้นมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงจะรู้ตามความเป็นจริงได้ต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นจิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่ทรงสัมมาสมาธินั่นแหละนี้พอรู้แล้วปฏิกิริยาถัดไปก็คือยินดีบ้างยินร้ายบ้างต่อสิ่งที่เราไปรู้ไปเห็นเข้าตัวนี้ให้รู้ทันความยินดียินร้าย ความชอบไม่ชอบเพราะ้นใ,ในสติปัฏฐานสี่นะถ้าเราสังเกตให้เรียนคำสอยของพระเจ้านะเียบขาดมากเลยอย่างท่านบอกว่ากายเยกายานุปสีวิหรารติมีกายในกายเป็นเครื่องอยู่อาตาปีสัมพชานโนสติมามีความเพียรที่จะแผดเผากิเ,เลสให้เราร้อนไม่ใช่ทำให้สงบนะทำเพื่อจะสู้กิเลสน,นะสัมพชานโน มีปัญญานะรู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรจะใช้กรรมฐานอะไรที่เหมาะกับเรามีสติสัมปชาญโนสติมามีสัมปชัญญะและสตินะและประโยคสุดท้ายนะวิเนยะโลกเกอภิชาโทมนัสสะถอดถอนความยินดียินไลในโลกเสียได้คำว,ว่าโลกก็คือรูปนามกายใจของเรานี้ก็คือโลก นั้นเราจะถอดถอนความยินดียินร้ายในกายในใจงั้เวลาเราพอวนานะถ้าเราเกิดความยินดีขึ้นมาให้รู้ทันความยินร้ายเกิดขึ้นให้รู้ทันอย่างพอรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรามันยินร้ายละม,มันทนไม่ได้นะให้รู้ทันเลยใจไม่ยอมแต่ไม่ชอบนะรู้อย่างนี้นะพอเรารู้ทันความยินดีร้ายมันจะดับอัตโนมัตินะมันจะดับอัตโนมัติ เมื่อมันดับอัตโนมัติแล้วเราก็จะคบสูตรที่หลวงพ่อบอกมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงหรือเห็นไตรลักษณ์นะด้วยจิตที่ตั้งมั่นจะเห็นได้ต้องมีจิตที่ตั้งมั่นลงท้ายและเป็นกลางเป็นกลางคือไม่ยินดีไม่ยินร้ายไปฝึกเอานะปังแล้วก็ถ้าไม่ฝึกก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก มันก็แค่จำไว้คุยอวดคนอื่นว่ากูรู้กูรู้อวดว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อประโมทอะไรเงี้ยกิเลสท่วมหัวเอาตัวไม่รอดมันใช้ไม่ได้นะงั้นไปตั้งใจตั้งใจภาวนาทำอะไรคือศีลห้าก่อนนะยืนพื้นเลยแล้วก็ทำกรรมฐานที่เราถนัดสักอย่างหนึง่งแล้วคอยรู้ทันจิตใจตัวเองนะ แต่เป็นสติสมาธิมันจะเกิดแล้วคราวนี้สติระลึกรู้กายก็จะเห็นความจริงของกายระลึกรู้เวทนาก็เห็นความจริงของเวทนาระลึกรู้จิตก็จะเห็นความจริงของจิตระลึกรู้สภาวธรรมก็จะเห็นความจริงของสภาวธรรมทั้งหลายนะวันนี้เทศปั่งครานนี้วันนี้เสียงก็อย,อยังชั่วขึ้นหน่อยเป็นไข้หวัดใหญ่นะแต่ว่าเห็น พวกเรามาตาแป๋วๆหน่าสงสารนะนึกถึงสมัยตัวเองไปหาครูบาอาจารย์นะถ้านอาพาธไม่ได้เจอนะใจห่อเหี่ยวเลยงให้เจอนิดหน่อยพอนี่เยอะแล้วนะพูดนานๆานเจ็บคอ,ออที่หลวงพ่อบอกว่าไม่อยากพูดมากเจ็บคอไม่ใช่สำนวนนะ มันจะพรอจริง